โอ้โห มาให้กำลังใจด้วยนะคะ มินินมาให้กำลังใจไก่ด้วย อร่อยแซ่บๆ ความน่ารัก อะไรอ่ะเนี่ยฮะ จะมานั่งตักย่าเหรอ จะมานั่งตักแม่เหรอลูก
มันจะแกล้งมันจะแกล้ง
ใหญ่เลย อร่อยใหญ่เลย ดูสิ ที่อร่อยก็อร่อยอยู่ ที่ไข่ก็ไข่ อีกตัวนึงก็จะไป อร่อยแซ่บ
ดาวมันมาใกล้หนูแล้ว
ๆ จะไม่เป็นไร อร่อยแซ่บใช่ไหม
มันอร่อย
อร่อยเหมือนหมูกระทะไหม มินินถามบอก ตัวนี้สีเข้มกว่าเขาเลยเห็นไหม สวยไงลูก จะมาบอกอะไร
มันเปื่อนหนูมันไม่ให้จับ
โอ้โห ที่นอนอืดก็ไม่ไปไข่กันนะลูก หืม ก๊อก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  มียัมมี่ยัมมี่ อ่ะ ยัมมี่ อิ่มกันแล้วเหรอ อิ่มกันแล้วเหรอ
โอ้โห
หรือว่ากล้วยไม่ค่อยงอม
เดี๋ยวข้างบน
อ่ะ อ่ะกิน แซ่บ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 บอกแล้ว
หนูอยากให้เอา4 ชั่วโมง
ตัวนี้เขา กำลังจะขึ้นไปไข่ จะหาที่ไข่นะเนี่ย กินก่อนหรอก คะ กินสิคะ
วันนี้หนูจะนั่ง
หืม
ไปดูขนดิขนมันหยุดอ่ะ เนี่ย
จ้ะ จ้ะ
1วันนี้2วันนี้3
ที่นอนอืดก็ไม่ไปไข่กันนะลูก หืม ก๊อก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  ที่นอนอืดก็ไม่ไปไข่กันนะลูก หืม ก๊อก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  อ่ะกิน อ่ะคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ
เริ่มเหนื่อยแล้วจะไปดูหนูแล้ว
ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชม อร่อยเหมือนหมูกระทะไหม
อย่า
อ่ะลูกอ่ะ วันนี้ไม่มีอะไรลูก จะมาบอกอะไร
มันเปื่อนหนูมันไม่ให้จับ
โอ้โห ไงลูก จะมาบอกอะไร
มันเปื่อนหนูมันไม่ให้จับ
โอ้โห เขาผัดขน ก็เหมือนผมเราอะบางทีผมเราก็ร่วงลงมาก็เหมือนกันแบบนั้นอะ
ไม่ส ไม่จะสองคนอยู่นะคนน่ะ
ความน่ารัก อะไรอ่ะเนี่ยฮะจะมานั่งตักหญ้าเหรอ จะมานั่งตักแม่เหรอลูก
มันจะแกล้งมันจะแกล้ง
อ่ะกินกินให้หมดลูกกอร่อยเหมือนหมูกระทะไหม
ไม่สงสารปีกตัวเองนี่นะ อย่า
อ่ะลูกอ่ะ วันนี้มินิน
เดี๋ยวข้างบน
อ่ะ กิน แซ่บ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 บอกแล้ว โอ้ยคนให้อาหารไก่
เนี่ย1 2 3เก็บ
อ่ะกินกันลูก อ่ะแซ่บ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 ย้ำ
หนูอยากให้ออกสีชมพู
ตัวนี้เขา กำลังจะขึ้นไปไข่จะหาที่ไข่นะเนี่ย กินก่อนลูก
หนูอยากให้ออกสีชมพู
ตัวนี้เขา กำลังจะขึ้นไปไข่จะหาที่ไข่นะเนี่ย กินก่อนลูก จะไปนอนในรังนั้นเหมือนกัน เอ๊ะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าที่นอนตรงนั้นทำไม ไปแย่งกันไข่ในที่นอนนั้น มาให้กำลังใจด้วยนะคะ มินินมาให้กำลังใจไก่ด้วยอร่อยแซ่บๆ อร่อยแซ่บๆ
เจ้ามันมาใกล้หนูแล้ว
จะไม่เป็นไร อร่อยแซ่บเขาผัดขน ก็เหมือนผมเราอะบางทีผมเราก็ร่วงลงมาก็เหมือนกันแบบนั้นอะ
ไม่ ไม่จะสองคนอยู่นะคนน่ะ
กินได้หรออะ ไม่กินเหรอ เนี่ย หืม กินสิ
เดี๋ยวข้างบน
อ่ะ กิน แซ่บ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 บอกแล้ว ตัวนี้สีเข้มกว่าเขาเลยเห็นไหม สวยงามสาวจนจบคลิปค่ะ
ขอนี้ก่อนนี้ก่อน
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นี้ ขอนี้ เดี๋ยวข้างบน
อ่ะกิน แซ่บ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 บอกแล้ว
มันไม่ให้จับ มันเบื่อหนู มันไม่ให้จับ มันเบื่อหนู
จะไปนอนในรังนั้นเหมือนกัน เอ๊ะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าที่นอนตรงนั้นทำไม ไปแย่งกันไข่ในที่นอนนั้น โอ้ยคนให้อาหารไก่
เนี่ย1 2 3เก็บ
อ่ะกินกันลูก อ่ะแซ่บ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 ย้ำ
เดี๋ยวข้างบน
อ่ะกิน แซ่บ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 บอกแล้ว ก็
ไม่สงสารปีกนี่นะ
ไม่ใช่ปีกลูกเป็นขนอ่อน
ขนอ่อน
จ้ะ
ไม่สงสารขนอ่อนนี่นะ
เขาผัดขนลูกเขาไงลูกจะมาบอกอะไร
มันเปื่อหนูมันไม่ให้จับ
โอ้โห หืม
ไอ้ดูขนดิขนมันหยุดอ่ะ เนี่ย
จ้ะ
1อันนี้2อันนี้3
ตัวนี้สีเข้มกว่าเขาเลยเห็นไหม สวย ตัวนี้สีเข้มกว่าเขาเลยเห็นไหม สวยอ่ะกิน อ่ะคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ
เริ่มเหนื่อยแล้วจะไปดูหนูแล้ว
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะที่รับชม
เดี๋ยวข้างบน
อ่ะกิน แซ่บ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 บอกแล้ว ไงลูกจะมาบอกอะไร
มันเบื่อหนูมันไม่ให้จับ
โอ้โห อ่ะกินนะกินให้หมดลูก
ไม่สงสารปีกตัวเองนี่นะ
อ่ะกินนะกินให้หมดลูก
ไม่สงสารปีกตัวเองนี่นะ
อ่ะกินนะกินให้หมดลูก
ไม่สงสารปีกตัวเองนี่นะ เดี๋ยวข้างบน
อ่ะกิน แซ่บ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 บอกแล้ว
หนูอยากให้ออกสิชั่วโมง
ตัวนี้เขา กำลังจะขึ้นไปไข่จะหาที่ไข่นะเนี่ย กินก่อนลูก จะไปนอนในรังนั้นเหมือนกัน เอ๊ะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าที่นอนตรงนั้นทำไม ไปแย่งกันไข่ในที่นอนนั้น ก็
ไม่สงสารปีกนี่นะ
ไม่ใช่ปีกลูกเป็นขนอ่อน
ขนอ่อน
จ้ะ
ไม่สงสารขนอ่อนนี่นะ
เขาผัดขนลูกเขาอร่อยเหมือนหมูกระทะไหม
อย่า
อ่ะลูกอ่ะ วันนี้มินินมาให้กำลังใจด้วยนะคะ มินินมาให้กำลังใจไก่ด้วย อร่อยแซ่บๆ มาให้กำลังใจด้วยนะคะ มินินมาให้กำลังใจไก่ด้วย อร่อยแซ่บๆ ไงลูก จะมาบอกอะไร
มันเตือนหนูมันไม่ให้จับ
โอ้โห อร่อยเหมือนหมูกระทะไหม
อย่า
อ่ะลูกอ่ะ วันนี้มินินแซ่บ อ่ะกินลูก กินสิลูกอ่ะ ไม่กินเหรอ เนี่ย กินสิ ใช่ไหม
มันอร่อย
อร่อยเหมือนหมูกระทะไหมมินินถามบอก
มันไม่ให้จับ มันเปื่อหนู
อร่อยเหมือนหมูกระทะไหม
อย่า
อ่ะลูกอ่ะ วันนี้มินิน คะ กินสิคะ
วันนี้หนูจะนั่ง
คะ กินสิคะ